ครับเรื่องของทางเดินอาหารในพาร์กินสันก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ แล้วก็เรื่องของอาการท้องอืดเนี่ยพบบ่อยในผู้ป่วยพาร์กินสันมากกว่า 50% เลยนะครับ แต่ผู้ป่วยหรือครอบครัวหลายๆรายเนี่ยอาจจะไปมองเรื่องของอาการท้องผูกเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งอาการท้องผูกก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็พบบ่อยมากๆในผู้ป่วยพาร์กินสันถึง 90% แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องอาการท้องอืดนะครับ อาการท้องอืดเนี่ยเป็นปัญหาของระบบทางเดินอาหารส่วนบน หมอพูดในลักษณะนี้นะครับ ในผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยการเคลื่อนไหวของระบบทางเดินอาหารเนี่ยจะช้าลงหมด ไม่ว่าจะส่วนบนหรือส่วนล่างนะครับ เพราะฉะนั้นนอกจากท้องผูกที่เกิดจากลำไส้เคลื่อนไหวช้าเนี่ย กระเพาะอาหารที่ทำงานช้าลงเนี่ยก็จะส่งผลให้ผู้ป่วยท่านนั้นมีอาการท้องอืดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะถ้าผู้ป่วยทานอาหารที่ปริมาณค่อนข้างมาก ทานอาหารในจำพวกแป้งค่อนข้างเยอะ ก็จะมีลักษณะอาการท้องอืด ได้มากด้วยเช่นเดียวกันคราวนี้อาการท้องอืดเนี่ยอย่างที่เราทราบกันนะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะบ่นว่ามีความรู้สึกแน่นท้องหลังที่จะทานเดินอาหารนะครับ และบางรายก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามีลักษณะเหมือนกับอาหารมันไหลย้อนขึ้นมานะครับ อย่างที่เราพูดกันว่ากรดไหลย้อน จะมีอาการแน่นๆจุกๆนะครับ บางรายก็จะมีลักษณะอาการที่เลอค่อนข้างเยอะ อาการเหล่านี้เนี่ยสำคัญมากๆเลย เพราะว่าถ้ามีผลมากๆเนี่ยคิดง่ายๆเลยว่าทำให้มีส่งผลต่อการกลืนยา การที่ยาออกฤทธิ์อะไรต่างๆ ที่จะค่อยๆกลืนและลงไปที่ลำไส้เล็กส่วนต้น ซึ่งเป็นตำแหน่งของการดูดซึมยานั้น ก็จะลดลงส่งผลทำให้อาการพาร์กินสันเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วย งั้นวิธีของการแก้การท้องอืดคืออย่างไรนะครับ เรามาดูประเด็นง่ายๆก่อนก็คือว่าเรื่องของการปรับอาหารอย่างแรกสุดคือ ทานอาหารปริมาณพอสมควรไม่อิ่มมากจนเกินไป นะครับ ถ้าเราจำได้สุภาษิตของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะบอกว่าไม่ทานเกิน 80% เราลองเตือนดูเองสิว่าเราทานแค่รู้สึกเราพออิ่มดีไหมนะครับ ในจุดตรงนี้จะดีมากๆ อย่างที่2เคี้ยวให้ละเอียดนะครับ อย่ากินเร็วนะครับ พอเราเคี้ยวละเอียดปั๊บปริมาณไม่มาก กระเพาะย่อยได้ง่ายนะครับ อาหารลงไปได้ดีนะครับ อย่างนี้เป็นต้น เมื่อกี้หมอพูดถึงเรื่องแป้งคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมครับ อย่าทานพวกแป้งคาร์โบไฮเดรตเยอะ มันจะแน่นท้องนะครับ ทานเป็นอาหารลักษณะอาหารที่ย่อยง่ายเปื่อยนะครับ อย่างที่ 4ทำอะไรครับ ทานเสร็จไม่นั่งอยู่เฉยๆ พิงอยู่ที่โซฟาดูทีวีอีกหลายๆชั่วโมง อันนี้ไม่ดีกับการทำงานของกระเพาะอาหารของลำไส้นะครับ ลุกขึ้นเดินช้าๆ อยู่ในท่านั่งอะไรต่างๆ เหล่านี้ การเคลื่อนไหวของร่างกายก็ทำให้ระบบทางเดินอาหารเคลื่อนไหวดีขึ้นเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นเรื่องของการปรับตัวเรื่องของอาหารนะครับ แต่ในเรื่องของแพทย์นั้นก็จะมียาที่ช่วยในเรื่องของทำให้ระบบทางเดินอาหารเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นนะครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างที่เรารู้จักกันนะครับดอมเพอริโดนนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ ช่วยย่อยช่วยการเคลื่อนไหวของลำไส้ของระบบทางเดินอาหารนะครับช่วยทำให้หูรูดแน่นขึ้นก็จะช่วยลดอาการนี้ได้พวกยาขับลมต่างๆโดยส่วนใหญ่ใช้ได้นะครับแล้วก็มียาเฉพาะนะครับที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการเคลื่อนไหวของระบบทางเดินอาหารนะครับซึ่งหมออยากให้ผู้ป่วยถ้ามีอาการเราไปปรึกษาแพทย์ดูเช่นเดียวกันนะครับและเรื่องสุดท้ายที่หมออยากฝากไว้ก็คือว่าในผู้ใหญ่ที่อายุเกิน50ปีนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับการตรวจกระเพาะอาหารและลำไส้ด้วยการส่องกล้องถือเป็นการตรวจร่างกายอย่างหนึ่งสำหรับผู้ใหญ่นะครับ หมออยากให้พิจารณานะครับและปรึกษาแพทย์ทางระบบทางเดินอาหารว่าเราสามารถที่จะตรวจได้ไหมการเตรียมตัวเป็นอย่างไรอันนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่าเราต้องอย่าลืมว่าบางครั้งอาการต่างๆเหล่านี้ที่หมอพูดถึงเนี่ยมันอาจจะเกิดจากสาเหตุของโรคทางเดินอาหารอื่นๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้เรามาคุยเรื่องท้องอืดนะครับปัญหาสำคัญมากๆอย่าละเลยนะครับมีอาการปรึกษาแพทย์ที่ทำการรักษาทางแพทย์ทางด้าน พาร์กินสันที่รักษาท่านอยู่หรือแพทย์ทางเดินอาหารที่ร่วมรักษาด้วยนะครับขอบคุณครับ